เราได้เห็นเจตนาเจตนาของนักการเมืองเจตนาของพรรคการเมืองที่ต้องการที่จะทำหลักคิดที่ชื่อว่ากัมพูชาโมเดลคือยึดกำลังทหารเข้าไปอยู่ในความรับผิดชอบของตัวเองและสั่งการอันหมายถึงสถาบันพระหมหากษัตริย์จะอยู่ภายใต้อำนาจของพวกเขาด้วย สวัสดีครับมาพบกับผมเทสศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววี6นิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องของโผทหารนะครับเรื่องโผทหารนี่ว่ากันมานานแล้วนะครับว่ากันตั้งแต่เดือนสิงหาคมข้ามมาเดือนกันยายนนะครับจนเข้าสู่จะถึงเดือนตุลาคมปรากฏว่ามีความพยายามซึ่งก่อนหน้านั้นในยุคข,ของสุทินกลางแสงมีการที่จะเอาคนของทักษินเข้าไปคุมกําลังหน่วยรักษาพระองค์ ก็ก็เดี๋ยวยังไงก็ต้องได้ดูนะครับก็เดินหน้าที่ก็ต้องทําให้เลที่สุดก็เพียงกันหาลือแนะนํารู้จักกันขอข่าวค่ับดีครับสวัสดีครับสามรัฐบาลจะปฏิรูประบบราชการและกองทัพเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพเปลี่ยนผ่านราชการไทยไปสู่ราชการทันสมัยในระบบดิจิตัลดิจิตอลกอฟเมนท ปรับขนาดให้มีความคล่องตัวเพิ่มประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการใช้งบประมาณและการปฏิบัติราชการปรับขนาดและกำลังคนภาครัฐให้สอดคล้องกับภารากิจเปลี่ยนผ่านรูปแบบการเกณฑ์ทหารไปสู่แบบสมัครใจเน้นใช้เทคโนโลยีเพื่อเพิ่มประสิะสทธิภาพบุคลากรภาครัฐ เป็นคนดีและเก่งมีคุณธรรมมุ่งมั่นและมืออาชีพโปร่งใสและตรวจสอบได้ส่งเสริมให้มีการเผยแพร่ข้อมูลหรือข่าวสารสาธารณะของรัฐและต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันทุกรูปแบบ ภายายแรงคนไทยสามาัคคีช่วยกันเต็มที่ไม่แบ่งสีแบ่งฝ่ายอาสากู้ภัยทหารทุกหน่วยระดมกำลังพลเข้าพื้นที่เหนื่อยใจแทบขาดตัดมาที่พวกนักการเมืองใช้สภาไทยอภิปรายช่วยพมา่าหนีเข้าเมืองฟังหาเสียงก็จะใช้การมานิการทหารยึดค่ายสมเด็จพระเอกาทศรสทำบ่อทิ้งขยะขึ้นเวทีก็โกหกหน้าด้านด้านแซททหารไม่มีฮอลลัมเลียงช่วยน้ำท่วมแต่ไม่มีเฮลิคอปเตอร์กู้ภัยค่ะพี่นะ้อง ทั้งที่คนเห็นทั่วบ้านทั่วเมืองไม่มีเฮลิคอปเตอร์กู้ภัยแต่มีงบประมาณก็เป็นหมื่นล้านซื้อเฮลิคอปเตอร์ให้ VIP มือมีไม่พายใช้ปากแหว่งหาส้นตีนสังคมไทยแตกแยกมันก็เกิดจากนักการเมืองและสื่อสายเสี่ยมล้วน,วนตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันหรือไม่จริงข่าวในหลวงรัชกาลที่สิบไปช่วยชาวบ้านเนี่ย เงียบไม่มีข่าวออกสื่อมวลชนไม่ออกเลยแต่ชาวบ้านเนี่ยเขาส่งข่าวเขาไหลมาไหลมาอะไรมาประทับใจครับประทับใจนะฮะวันนี้ผมกลับจากเดินทางมาผมก็ได้มีโอกาสไหวพระบรมฉาย,ยาลักษณ์พระองค์ท่านนะทางเข้าห้าง เจอห้างแม็โครก็ผมก็หยุดแล้วก็พนมมือไหว้พระอ,องค์ท่านท่านปิดทองหลังพระจริงๆนะครับทุกเรื่องครับผมประทับใจตั้งแต่เรื่องไอ้โควิดเข้ามานี่ยนะครับคนไทยเริ่มตายกันเยอะขึ้นอะไรขึ้นท่านก็ช่วยคนไทยติดที่อิสราเอลเกิดสงครามนะท่านก็ช่วยเอาเครื่องบินไปช่วย เร็วไม่ใช่รัฐบาลช้ารัฐบาลนี่มันมีขั้นมีตอนจะเบิกอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะเบิกจะเบิกงบอะไรจะขับเคลื่อนอะไรก็ช้านะ วัสดีค่ะเห็นข้อแตกต่างบอกค่ะพี่น้องว่าเป็นอย่างคือเอาทหารเข้ามาเป็นอย่างคือเอาน่วยซิ่วเข้ามานะคะนี่แหละค่ะคำตอบว่าเป็นอย่างคือตองมีทหารถ้าเปรียบเทียบซอสอสอ,สอว่อนานการเมืองบอว่าสิเป็นทองทินบอทองทินนี่แหละค่ะคือข้อแตกต่างมีทหารไว้เพื่อกระน้ำทวมมีผู้ดใดล่ะเข้าไปตอกซอกซ้อยหน่วยซิ่วเขามีมาอีกอย่าง ก็นั่นล่ะค่ะเหตุในเห็น,หหนกับเขากับปลากขาเ็เฮตดไปให้จังใดทหากรก็ได้กินจังสันล่ะค่ะแซ่บถือปากบ่แซ่บถือปากผู้ปากดีกะออกไปหากินเองทีละ่ะแม่นบอกละ่ะเออเขาไปซอยนั่นดีแล้วมันบด้อดตายเจสุป,ปาดีเขาไปซอยบุญหัวแล้วที่เจ้ารอดมาได้ให้ระลึกไว อธิบายหุ้นส่วนก่อนนะครับอดีตที่ผ่านมาหน่วยคุมกําลังกลางกรุงเทพมหานครหรือที่เรียกง่ายๆว่าเป็นกําลังปฏิวัติเนี่ยเป็นหน่วยนะที่ขึ้นตรงกับกองทัพบ,บกแต่ในยุคข,ของพลเอกประยุทธ์จันโอชาเป็นนายกรัฐมนตรีได้มีการออกกฎหมายให้หน่วยคุมกําลังในพระนครเป็นหน่วยกําลังปฏิวัติขึ้นตรงกับสํานักพระราชวังทั้งหมดเงินเดือนเบี้ยวัดสถานที่แม้กระทั่งบ้านพลเอกประยุทธ์ บ้านของพลเดกปริวิทยก็ขึ้นตรงกับสำนักพระราชวังเป็นหน่วยรักษาพระองค์ทั้งหมดนะครับที่ผ่านมาได้บทเรียนจากไรได้บทเรียนมาจากความพยายามฮะในปี2549ปี2557มีความพยายามที่จะโยกย้ายทหารเพื่อไปเป็นของคนของฝั่งเสื้อแดงคนของฝั่งทักษิณจนเป็นที่มาของการทหาร19กันยายนพุทธศักราช2549 20นาฬิกานาท,ท,ทีโจลเลิกและวั wow. น,นที่22กรกฎาคมพุทธศักราช2567นะครับ16นาิกานาทีพบจมฟ้า3ชั้นหรือพบฉัดมงคลในการยึดอำนาจเพราะจะเอากําลังทหารมาอยู่ในอำนาจตัวเองหลักนี้เรียกว่ากัมพูชาโมเดลรอบนีน้เหมือนกันมีความพยายามอีกจนเป็นที่มาของกองทัพบก มีการสั่งเคลื่อนกำลังทาหารเป็นการด่วนตั้งแต่วันที่10ถึง15กันยายนอ้างว่ามีการซ้อมรบอย่างกระทันหันพอมีการแสดงวิสัยทัศน์นะครับต่อสภาผูา้แทนราษฎรวันที่12ภูมิารไม้ช่วชัยรีบเรียกพอบอเหล่าทัพรีบเจรจาผู้จาจการฐานอากาศที่ไม่อยู่ในประเทศไทยก็ขอให้วีดีโอขอสรุปโพเลยว่าโอเคเอาตามนี้ยอมให้ ทำไมยอมให้ยึอดอำนาจไปไงไม่ยอมให้ก็ยึอดอำนาจแต่ทักษิณเขาเอาอยัางไงฮะก็เอาชุดเดิมทีมเดิมของเขานะตั้งแต่สมัยพลเอกสุกำมพลมาเป็นทีมงานเป็นเลขาธิการเป็นที่ปรึกษาเพื่อนของเขาทั้งหมดของภูมิธรรมเวชชว์ชัยคุมกลาผมหวังว่าคนเหล่านี้จะไปคุมทหารซึ่งที่ผ่านมาโดนมาตั้งแต่สมัยยุคทักษิณโดนมาตั้งแต่สมัยยุคยิ่งลัก นะครับแต่ตอนนี้กําลังทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นกองทัพบ,บกทัพเรือกองทัพอากาศแม้กระทั่งตํารวจเป็นหน่วยที่คอแดงอะาว่าง่ายนะครับยกเว้นกองทัพเรือซึ่งมาจากหน่วยลบนะครับมาโดยเฉพาะที่จงรักภักดีโดยเฉพาะเรื่องนี้บางคนอาจจะไม่เห็นว่าไม่สําคัญนะผมเรียนว่าเป็นเรื่องสําคัญมากนะสำคัญที่สุดเลยไม่ใช่สำคัญธรรมดาสำคัญที่สุด มันหมายถึงความมั่นคงของชาติาศาสนาพระมหากษัตริย์ดูตัวอย่างจากไหนกัมพูชาโมเดลกัมพูชาโมเดลเป็นยังไงนะฮุนเซนแต่งตั้งทหารและแต่งตั้งลูกของตัวเองกุมฐานหมดเลยในในระยะแรกปรคุมได้เสร็จกษัตริย์ถึงไม่มีตำแหน่งสูงกว่าแต่ต้องมาอยู่ภายใต้อำนาจของฮุนเซนเห็นไหมเราเห็นชัดในคลิปต่างๆที่เกิดขึ้นผม จึงตั้งทฤษฎีที่เรียกว่ากัมพูชาโมเดลกัมพูชาโมเดลเป็นตัวแบบสำคัญจึงเกิดเหตุการณ์การเคลื่อนรถถังเมื่อวันที่10ถึงวันที่15นะครับส่วนใครมาคุมกำลังในพระนครตอนนี้ทหารรักษาพระองค์หรือเรียกภาษาง่ายๆว่าคอแดงคอแดงเนี่ยคุมกำลังในพระนครทั้งหมดและคนพวกนี้คนเหล่านี้มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างยิ่งยวดและ ส่วนหนึ่งเป็นคนของพลเอกประวิทร์วงสุวรรณพลเอกประยุทธ์จันโอชาและพลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดาด,ด้วยนั่นหมายความว่าเกมที่กําลังสู้กันระหว่างทักษิณกับพลเอกประวิตร์ตอนนี้เรืองไกรก็มีการเอาคืนโผทหารตอนนี้มาเป็นฝ่ายขวาทั้งหมดรวมทั้งกําลังในพระนครทั้งหมดนั่นหมายความว่าถ้ายึกยักหงี่เงา อะไรก็เกิดขึ้นได้แต่ที่สําคัญก็คือว่าเราได้เห็นเจตนาเจตนาของนักการเมืองเจตนาของพรรคการเมืองที่ต้องการที่จะทําหลักคิดที่ชื่อว่ากัมพูชาโมเดลคือยึดกําลังทหารเข้าไปอยู่ในความรับผิดชอบของตัวเองและสั่งการอันหมายถึงสถาบันพระหมหากษัตริย์จะอยู่ภายใต้อํานาจของพวกเขาด้วยแต่โชคดีนะที่มีคนรู้ทันสิ่งเหล่านี้เสียก่อนนะครับ และสามารถสกัดกัน้นไม่ให้เกิดเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้นได้ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทสศักดิ์จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ सला सीने सियाची